สื่อโทรทัศน์ในประเทศจีนเผยแพร่แถลงการประกาศมาตรการควบคุมโควิด-19 10 มาตรการใหม่ โดยผ่อนคลายข้อจำกัดบางอย่างรวมถึงอนุญาตให้ประชาชนกักตัวที่บ้านได้แล้ว และมีการยกเลิกระบบสแกน QR Code สุขภาพ ซึ่งทุกคนต้องทำก่อนเข้าที่สาธารณะเกือบทั้งหมด หลังจากที่ประเทศจีนมีการบังคับใช้มาตรการเดิมมายาวนานกว่า 3 ปี ยกเว้นสถานที่บางแห่งเช่น บ้านพักคนชรา สถานพยาบาล หรือโรงเรียนมัธยม ขณะที่ธุรกิจต่างๆ ก็สามารถเลือกใช้มาตรการป้องกันและควบคุมของตัวเองได้ ส่วนผู้ป่วยโควิดแบบไม่มีอาการหรือป่วยเล็กน้อย และมีผู้สัมผัสใกล้ชิดสามารถกักตัวได้ที่บ้าน จากเดิมที่ต้องไปยังอาคารที่รัฐบาลจัดเอาไว้ ซึ่งก็มีข้อครหามาตลอด เกี่ยวกับเรื่องความสับสนในการจัดการและความเครียดในสถานที่กักตัว และถือเป็นครั้งแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายอย่างเป็นทางการในระดับประเทศ หลังจากใช้มายาวนานกว่า 3 ปี เพื่อทำให้โควิดเป็นศูนย์ จนกระทั่งประชาชนไม่ไหวกับการล็อกดาวน์และข้อจำกัดต่างๆ จนออกมาประท้วงครั้งใหญ่เมื่อปลายเดือนก่อนนั่นเอง